เรื่อง big trend ใน สองห้าหนึ่งห้า หรือต่อๆไปนะฮะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ สะดุดหรือขาดในช่วงนี้ นะสิ่งที่เราตอนนี้สะดุดและขาดก็คือเรื่องของ ปัจจัยสี่ นะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องอาหารก็เป็นถ้าเป็นอาหารที่เน้นการดูแลสุขภาพมากขึ้น นะฮะเรื่องที่อยู่อาศัยก็ต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่อาจจะไม่แออัดนะฮะ แล้วถ้าเป็นที่สักเรื่องยารักษาโรคก็คงจะเน้นเรื่องยาที่ดูแลเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะมีแต่วัคซีนนะฮะเป็นเป็นหลักนะแต่ต่อหลังจากนี้มันจะไม่ใช่วัคซีนอย่างเดียวจะเป็นเรื่อง อาหารเสริมอะไรต่างๆหรืออะไรที่ป้องกันขึ้นมาอีกป้องกันไอ้โรคร้ายต่างๆขึ้นมาอีกรวมทั้งถ้าคือเรื่องเครื่องนุ่งห่ม ที่ต้องมีโอกาสที่จะ กลับมาดีขึ้นอีกซึ่งพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเป็นเทรนด์ใน ในปีหก หกห้าหรือหกหกครับหรือต่อต่อไป โอกาสก็คือเรื่องของการที่ จะต้องสนใจเรื่องเรื่อง online business นะ online business ของคนไทยนี่ก็เราก็มีก็ทำได้ดีมากในระดับโลกนะครับคนไทยซื้อซื้อออนไลน์ เกือบจะอันดับสามของโลกแล้วนะคือที่น้ำหนักในในธุรกิจออนไลน์ ให้มากๆนะแล้วก็ ทำให้ธุรกิจออนไลน์ของเราเนี่ยแข็งแรงแข็งแรง มองหา ความคิดสร้างสรรค์ในการทำการตลาดส่วนใหญ่เนี่ยความแปลกใหม่ นะสำคัญมาก ฉะนั้นผู้ประกอบการที่ ที่ทำความแปลกใหม่ได้ดีก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วต้องไม่คิดถึงการเจริญก้าวหน้านิดๆหน่อยๆนะครับในในสมัยนี้เนี่ยการเจริญก้าวหน้าคนที่ทำเป็นจะเจริญก้าวหน้าเป็น เป็นสิบสิบเท่าได้นะครับต้องใช้ความคิด นะใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ข้อแรกคือต้องตั้งใจที่จะอยู่ให้ได้อยู่รอดให้ได้ คือบางคนถอดถอดใจง่ายนะฮะพอเจอวิกฤตมันก็บอกว่าฉันทำไม่ได้แล้วล่ะฉันไม่มีตังค์ฉันไม่มีคนมาซื้อสินค้าของฉันฉันก็อยู่ไม่ได้ นั่นแหละผมเรียกว่าคนนั้นคิดลบ แต่คนที่คิดคิดบวกนะฮะก็ต้องคิดว่า ถึงแม้จะมีวิกฤตอะไรก็ตามเราจะ อยู่ได้ นะฮะอยู่ได้แล้วเราจะเจริญเติบโตได้ท่ามกลางวิกฤต นะฮะและต้องขวัญดี คำว่าขวัญดีนี่ตรงข้ามกับขวัญเสียคือบางคนพอมีอะไรนิดหนึ่งขวัญเสียทันทีจิตตกทันทีแต่ถ้าเป็นคนที่คิดบวกก็ต้องเรายังขวัญดีอยู่ในวิกฤตการณ์เราต้องคิดว่าเราเราเราขวัญดี เราจะไม่ไม่ตกตกใจ บางคนมีอะไรนิดนึงตกใจ แล้วก็รู้สึกตัวเองทำไม่ได้ละนะต่อไปนี้เราต้องคิดว่าเราจะขวัญดีและเราจะสู้สู้ได้ในทุก ทุก สมรภูมิด้วยนะครับ คือ unknown เนี่ยก็คือคือไม่รู้ คืออะไรที่ไม่รู้ หรือคนที่รู้อะไรผิดๆเรื่อง unknown แต่ของเราก็คือ เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ทุกอย่าง มันมี เงื่อนไขที่เป็น unknown อยู่ในทุกๆเรื่องของเรา แม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่เลย ก็เรียกว่า unknown ใช่ไหมฮะ ฉะนั้น แต่เราจะบอกว่า unknown เลยไม่ต้องทำอะไรมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องคิดว่า เราจะ ทำให้การสื่อสารของเรากับลูกค้า นะ ดีขึ้น ถ้าเราทำตัวเราเองให้ลูกค้าไม่รู้จักก็ลูกค้าก็อันโนนกับเรา แต่ถ้าลูกค้ารู้จักเราก็คือเราต้องการต้องมีการสื่อสารกับเขาให้มากพอ นะแม้แต่กับผู้บริหารด้วยกัน นะบาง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 คนบางแห่งนี่นะฮะ ผู้บริหารไม่เคยคุยกัน ต่างคนต่างทำ แต่ถ้าตอนนี้เราจะไม่อันโนนนะฮะ เราก็ต้องพูดคุยกัน แต่จริงๆแล้วในในการบริหารองค์กรนะฮะ มันต้องมีการประชุมร่วม พูดคุยกันให้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละฮะคือการลดอันโนน